นั่นไง มันเจอฝนจริงๆด้วยก้านปัดก็เสียจริงๆ
ครับสวัสดีครับหาอะไรไว้ใช้ดีครับผม
เดี๋ยวดูอุปกรณ์แป๊บนึงน้ำยาก่อน
มีตัวเคลือบสีเคลือบแก้วขัดริ้วรอยแชมพูล้างก็จะมีช่วงนี้หน้าฝนก็จะมีเคลือบกระจกครับตัวนี้เคลือบกระจก
พอดีเลยครับพอดีรถผมไปก้านปัดน้ำฝนมีปัญหา ก็กำลังหาตัวเคลือบตัวอะไรไปอยู่พอดีเลย
อ๋อตัวนี้เป็นตัวท็อปของร้านเลยครับแบรนด์ X1 ตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องไม่ต้องใช้ก้านใบปัดเลยนะครับ
ครับ
ใช้พ่นใส่กระจกน้ำจะกลิ้งออกเป็นเม็ด
อ๋อ
ตัวนี้เหมาะสำหรับหน้าฝนมากแล้วก็เหมาะสำหรับ ก้านใบปัดลูกค้าที่เริ่มปัดไม่ได้ปัดไม่เกลี้ยงแล้วเนี่ยใช้ตัวนี้ครับคุณภาพ
ตัวนี้ใช้ครั้งหนึ่งมันอยู่ได้นานไหม
1 เดือนถึง3 เดือนครับ
อ๋อ
ลงพ่นครั้งเดียวเนี่ยกระจกจะใสน้ำจะกลิ้งอยู่เป็นเดือนครับผม
งั้นอย่างนี้ผมขอลองได้ไหมพอดีรถผมจอดตรงนี้พอดีเลย
เอารถมาไหมครับ เอารถมาใช่ไหมเดี๋ยวผมไปลองให้ครับน้ำกลิ้งแน่นอนไม่กลิ้งไม่ให้ซื้อสักบาทครับเดี๋ยวไปลองที่รถเลยครับ
อ่ะได้เลยเดี๋ยวลองดู ครับผม นี่นะ
ตัวนี้ใช้ดีลูกค้าประจำผมเยอะ ครับ ก็จะมีวางจำหน่ายที่ดูโฮมแล้วก็ทั่วประเทศถ้าไม่เจอที่นี่ก็ซื้อได้ทั่วประเทศนะ
อ๋อตอนนี้มีวางจัดจำหน่ายอยู่ทั่วประเทศใช่ไหม
ทั่วประเทศทั่วประเทศแบรนด์เราดังครับตัวนี้ X1 วิธีใช้ก็จะมีผ้าสำลีนะครับคุณท่านนะ
ครับ
ใช้ง่ายๆนี่ วิธีใช้จะเป็นแบบนี้เป็นขวดแบบนี้
ครับผม
ขวดนี้ใช้ได้ข้ามฤดูหยดใส่สำลีนะครับหยดใส่สำลี วิธีใช้ใช้ง่ายๆนี่เช็ดเลยเช็ดในทั่วกระจก กระจกหน้าก็ได้กระจกข้างกระจกตรงนี้ก็ได้นะครับตัวนี้จะกันฝ้าแล้วก็ทำให้กระจกใส
อ๋อไอตัวกระจกข้างก็ได้ใช่ไหม
ก็ได้ครับกระจกในห้องน้ำที่บ้านก็ได้นะครับกันฝ้าตัวนี้ ทิ้งไว้ปุ๊บปล่อยให้แห้ง5 นาที ครับแห้ง 5 นาทีใช้งานได้เลย
อ๋อ
ครับกระจกก็เราจะใสแบบนี้เห็นไหมครับกระจกจะเริ่มใส แล้วทีนี้ฝนตกหนักๆนะ
ครับ
ก้านใบปัดมันเสียใช่ไหมไม่ต้องใช้ก้านใบปัดละใช้ตัวนี้แทนเนี่ยน้ำจะกลิ้งเป็นเม็ดๆวิ่งความเร็ว 60 ถึง 90 เนี่ยน้ำจะไม่เกาะกระจกเราจะใสอยู่ตลอดน้ำจะกลิ้งแบบนี้เลย ลงครั้งเดียว1 เดือนถึง3 เดือนครับ
ครับ
น้ำจะกลิ้งออกเป็นเม็ด กระจกจะใส ตัวนี้เวลาขับขี่ก็จะปลอดภัย
ครับผม
ครับ ผมแก่แล้วซื้อเลยเนาะ
ครับตัวนี้งั้น
<laughs> ใช้ได้นะครับใช้ดีนะ
เอาตัวนี้เลยแล้วกันครับ
โอเคครับผม
ที่นี่แล้วก็มีอยู่แถวไหนครับที่เป็นร้านประจำ
ของผมจะเป็น ร้าน DANG carcare ปทุมธานี
อ๋อครับ
จะเป็นศูนย์ขายส่งทั่วประเทศ
ครับผม
แล้วก็มีที่ดูโฮมทุกสาขาแล้วก็ในห้างทุกสาขาของทั่วประเทศเลยครับก็จะมีออกบูธนะครับเดี๋ยวเรื่องราคาคุยกันที่หน้าร้าน
ได้ครับโอเคงั้นเอาตัวนี้เลยแล้วกัน
ครับครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว จ่ายบิลแล้วก็ให้เดินทางปลอดภัยนะครับครับขอบคุณมากครับคุณลูกค้าที่อุดหนุนครับ
ครับผมขอบคุณครับ นั่นไง มันเจอฝนจริงๆด้วย ดีนะที่เคลือบกระจกไว้ไม่งั้นละเรียบร้อยเลย ก้านปัดก็เสียจริงๆ ได้ตัวนี้ช่วยไว้ ไม่งั้นละขับรถกันมองไม่เห็นทางกันแน่นอน X1 พับนะครับ เคลือบกระจก อย่างดีตัวนี้อยู่ได้เป็นเดือน ใช้แล้วดีจริงนะครับ ลองดู